สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดโครงการ Princess Collection สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังอาคารจักรพงษ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเปิดโครงการ Princess Collection สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแบรนด์สิริวัณณวรีร่วมกับวาโก้จัดขึ้นเป็นปีที่สอง โดยปีนี้จัดในเดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนที่ทั่วโลกร่วมกันรณรงค์ต้านภัยมะเร็งเต้านมเพื่อสนองพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมด้วยทรงตระหนักว่าโรคมะเร็งเต้านมเป็นภัยร้ายอันดับหนึ่งสำหรับผู้หญิงจึงมีพระประสงค์ในการพระราชทานความช่วยเหลือและทรงร่วมรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันดูแลตนเองเพื่อให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านม ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนโครงการ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการ Princess Collection เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อระดมทุนสนับสนุนการทำงานทั้งในเชิงรุกและเชิงรับขององค์กรที่ดูแลและช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งเต้านมโดยเฉพาะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงออกแบบคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X วักวาโก ประกอบด้วยชุดชั้นในแฟชั่นและชุด Loungewear ในรูปแบบ Limited Edition รวมถึงสินค้าที่ระลึกของโครงการสำหรับวางจำหน่ายเพื่อนำรายได้มอบแก่องค์กรพันธมิตร สาม องค์กร ได้แก่ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มูลนิธิกาญจนบารมี และสถาบันมะเร็งแห่งชาติ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม โอกาสนี้พระราชทานสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับโครงการ Princess Collection สองพันยี่สิบสี่
แบรนด์สิริวัณณวรีเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่สำคัญที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สนับสนุนความเป็น empowering women นะคะแล้วก็ให้ความสำคัญต่อสุขภาพเนาะจากข้างนอกมาสู่ข้างในเพราะว่าชุดชั้นในเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบส ของการ เสื้อผ้าที่ทำให้รูปร่างผู้หญิงเนี่ย เสริมบุคลิกภาพให้สวยงามขึ้นนะคะจากข้างในมาข้างนอกแน่นอนค่ะ บราของเราเนี่ยมันก็ต้องเหมาะสมกับรูปร่างของเราเพื่อให้มีความมีสุขภาพที่ดีด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ ท่านหญิงก็มีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างซึ่งทำให้รู้สึกว่าขับ ขับเขาเรียกอะไร ที่ที่ทำให้ขับเคลื่อนในการที่ได้ทำงานนี้ต่อไปนะคะ คือสนุกด้วย เพราะว่าชอบออกแบบชุดชั้นในด้วย เพราะว่า บางทีอยากทำให้มันดู modern สองก็คือว่ามันเป็น willing ที่ที่ดีแล้วก็เป็นเป็นโครงการที่มีความ ที่แรงบันดาลใจแล้วก็ได้ได้บุญด้วย หวังว่ามันคงจะเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ในแง่ของเอ่ออาจจะลามไปถึง มะเร็งของสุขภาพผู้หญิง ทั้งร่างอะ เป็นอย่างไร แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ เข้าใจได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ สร้างความรู้และความตระหนักต่าง ๆ ให้กับ ผู้หญิง ทุกเพศทุกวัย คอลเลกชันใหม่นะคะ Princess Collection นะคะ Sivavari X Wago นะคะ วางจำหน่ายหลาย ๆ ที่แล้วนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ชุดชั้นใน ชุดนอน ชุด อยู่บ้านสบาย ๆ นะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งก็กับมอบ ให้กับการกุศลนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะก็คือกระเป๋าหรือไม่กระทั่งร่มหรืออะไรเนี้ยนะคะ หรือเสื้อที่เสื้อเสื้อนะคะ ก็จะมีตาม Lazada หรือว่าตามที่ต่างๆนะคะ ก็เหมือนกันค่ะกรุณาจับจ่ายใช้สอยอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการขององค์กรพันธมิตรสามองค์กร โดยระดมทุนเพื่อสนับสนุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม จะช่วยให้สตรีไทยมีโอกาสเข้าถึงการตรวจวินิจฉัย และเข้าถึงการรักษาที่ก้าวหน้า การสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศ ของมูลนิธิกาญจนบารมี จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงทีและการสนับสนุนการดำเนินงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติในการรักษาผู้ป่วยตั้งแต่ได้รับการวินิจฉัยจนเสร็จสิ้นการรักษาจะช่วยลดโอกาสการเสียชีวิต และทอดพระเนตรกิจกรรมจิตอาสาตกแต่งหมวกสวยงาม หมวกสวยใจสวย Hat from Heart เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงผลงานคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago Limited Edition ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ประกอบด้วยชุดชั้นในและเสื้อผ้าลาวช์แวร์ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงถ่ายภาพแคมเปญโฆษณาและทรงออกแบบคอลเลกชันด้วยพระองค์เอง โดยทีมงานออกแบบสำหรับในปีนี้ทรงเน้นโทนสีขาวและสีดำและเล่นและลูกเล่นออมเบรไล่เฉดสีประดับลูกไม้พรีเมียม โดดเด่นด้วยลวดลายกราฟิกจากภาพวาดฝีพระหัตถ์รวมทั้งทรงออกแบบสัญลักษณ์รูปหัวใจ Heart of Love อันถ่ายทอดถึงความห่วงใยที่ทรงมีให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ซึ่งรูปหัวใจนับเป็นภาษาสากลที่สื่อถึงความรักที่ทุกคนมอบให้แก่กัน นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ระลึกของโครงการออกแบบโดยแบรนด์สิริวัณณวรี เพื่อมูลนิธิกาญจนบารมีประกอบด้วยเสื้อยืด เสื้อโปโล กระเป๋า ขวดน้ำ และร่ม วางจำหน่ายอีกด้วยสำหรับโครงการ Princess Collection เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมประจำปีที่ทางแบรนด์สิริวัณณวรี มุ่งมั่นร่วมกับพันธมิตร โดยหวังจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตผู้หญิงอีกมากมาย ให้ได้รับกำลังใจ สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม ให้ได้รับโอกาสในการตรวจ และได้รับการรักษาอย่างครบวงจรทันท่วงที ก่อนเสด็จกลับทรงสาธิตการทำสูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็นส่วนพระองค์ ซึ่งมีส่วนผสมของแอปเปิลเขียว แครอท บีทรูท เซลเลอรี่ ทับทิม ขมิ้นสด เม็ดยี่หร่าบด และรากขิงแก่ ที่มีสรรพคุณเสริมประสิทธิภาพ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย กระตุ้นการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืดไม่สบายท้อง และขับสารพิษ ซึ่งเหมาะแก่การบำรุงร่างกายของสตรีด้วย